ไบร์ทนรภัทรจากเพจ Too Sexy Boy
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับหนุ่มไบร์ทนรภัทรนะคะ เป็นดาวรุ่งจากเพจ Too Sexy Boy ค่ะ ปัจจุบันก็เซ็นสัญญาและเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดช่องวัน 31 ที่ทำเอาสาวๆเนี่ยติดอกติดใจในความมาดแมนของเขาค่ะไบร์ทนรภัทรวิไลพันธุ์นะคะ เกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2540 จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตและจบจากสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งขณะที่เรียนมหาลัยนะคะ เขาเนี่ยก็เป็นเดือนมหาลัยอีกด้วย หลายคนเนี่ยก็จะรู้จักไบร์ทนะคะ จากเพจ Too Sexy Boy ที่ไบร์ทเนี่ยเป็นทั้งขวัญใจสาวๆ และขวัญใจ LGBTQ ค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะไบร์ทเนี่ยก็มีผลงานละครรอฉาย on air ทางจอแก้วอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะไบร์ทเนี่ยเป็นที่พูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองในณขณะนี้ค่ะ หากใครยังไม่ได้ไปติดตามไบร์ทแอดมินจะทิ้งไอจีของเขาไว้ให้ทางด้านล่าง แล้วพวกเราก็เข้าไปส่องกันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset